สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะสอนวิธีเล่น path ลบล้างในหายนะมวลแมลงที่ความยากระดับ ห้า กันนะครับว่า path ลบล้างเนี่ยหลักการเล่นเขาต้องเล่นประมาณไหนถึงจะชนะได้ ควรเอาตัวอะไรเล่นเลือกพรอะไรจนไปถึงการเดินกระดานในมิติระนาบด้วย path ลบล้างกันนะครับ ซึ่งวิธีสอนที่ผมจะสอนเนี่ยก็จะสอนเป็นรูปแบบการเล่นคร่าวๆ คือให้เข้าใจหลักการเล่นพื้นฐานกันก่อน ดังนั้นเนี่ยถึงเวลาเล่นจริงก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการเล่นกันบ้างเป็นรายสถานการณ์ไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเพิ่งเล่นเพิ่งได้สัมผัสกับหายนะมวลแมลงชั้นห้าใหม่ๆ แล้วตายบ่อยมากทั้งที่เข้าใจหลักการเล่นและลองเล่นจริงแล้วก็ตามก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่ามอนในชั้นห้าเนี่ยมันโกงเวอร์อยู่แล้ว คือเรียกว่าตั้งใจทำมาไม่ให้ผ่านกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าระหว่างที่พยายามผ่านกันอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องหัวร้อนไป ให้ไล่เก็บพวกความสำเร็จตรงนี้ไปพลางๆด้วย เพราะว่าค่า stat พวกนี้ที่เราจะได้รับมาเนี่ยจะช่วยให้เราเล่นในหายนะมวลแมลงได้ง่ายขึ้นกับทุก path เลย ไม่ใช่แค่ของลบล้างอันเดียวนะครับ ก็สามารถทำคู่กันไประหว่างลองวิชากันได้ ไม่ต้องรีบร้อนกันนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พวก stat พวกนี้เนี่ยไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่เหมือนว่าจะสามารถเก็บ stat ได้ที่ความยากระดับชั้น สาม ขึ้นไปนะครับดังนั้นชั้น หนึ่ง ชั้น สอง เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะสามารถเก็บได้ด้วยหรือเปล่า ก็ลองกันดูก่อนนะ ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คือไปเล่นกันที่ชั้น สาม ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเก็บ stat พวกนี้ได้ โอเค แล้วกลับมาที่ path ลบล้างกันต่อ วิธีเล่นหลักๆของ path ลบล้างเนี่ยคือทำ damage ต่อเนื่องใส่อีกฝ่ายเท่านั้นเลยทำให้แรงๆยิ่งแรงยิ่งดี ดังนั้นตัวละครเช่นแซมโปเซอร์วาลูก้า Kafka และอาจจะรวมไปถึงตัวละครทำ damage ต่อเนื่องอื่นๆในอนาคตเนี่ยจะเหมาะกับ path ลบล้างที่สุดครับ โดยเฉพาะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมี Kafka จะดีมากครับ เพราะว่า Kafka เนี่ยนอกจาก damage ต่อเนื่องเขาทำระเบิด damage ต่อเนื่องได้ด้วย ความหมายแบบชาวบ้านก็คือทำให้มอนเนี่ยโดน damage ต่อเนื่อง เมื่อใช้ skill Kafka โดยไม่ต้องรอถึง turn มอน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี Kafka นะครับก็อาจจะหาเซอร์วาลหรือแซมโปเอามาใช้เล่นใน path ลบล้างแทนก็ได้ เพียงแต่ว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันจะไม่เทียบเท่ากับ Kafka ทำเท่านั้นเอง เพราะพวกเขาไม่มีระเบิด damage ต่อเนื่อง พวกเขามีแค่แปะสถานะ damage ต่อเนื่องเฉยๆพูดถึงรูปแบบการทำงานของ path ลบล้างกันคร่าวๆพอสังเขปไปแล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องการฟอร์มทีมให้เข้ากับ path ลบล้างกันบ้างนะครับว่าฟอร์มทีมยังไง อันนี้ขออ้างอิงเฉพาะจากผมคนเดียวก่อนนะครับซึ่งจะลองทำดูก็ได้ถ้าเกิดว่ามีตัวละครแบบผม ก็จะมี gepard blade Kafka แล้วก็ luocha gepard เนี่ยผมเอามาไว้กลางโล่เพื่อกันทีมตาย ซึ่งถ้าใช้ตัวนี้กันนะครับแนะนำว่าให้วาง gepard เนี่ยไว้ที่ขอบขอบทีมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ gepard คือเขาเป็นธาตุน้ำแข็งสามารถใช้ skill แช่แข็งมอนได้ด้วย ซึ่งในบางสถานการณ์เนี่ยถ้าเกิดมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อย่างน้อยเราให้ gepard แช่แข็งเพื่อซื้อเวลาไว้ได้ด้วยครับผมทำแบบนี้เนี่ยเพราะเท่าที่ผมลองเล่นมาในความยากระดับห้า path ลบล้างเนี่ยทีมมันมีจุดอ่อนเรื่องตายง่ายอยู่ คือพอถึงห้องบอสอะโดนแมลงจุ้มเหม่งทีเดียวแตกผมก็เลยเอา gepard มากางโล่แล้วก็ luocha heal กันเหนียวเลย ยกเว้นว่าถ้ามีฟูชวนนะครับคุณภาพชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นเยอะ ส่วน blade ที่ผมเอามาเนี่ยคือชอบเฉยๆครับ ก็เลยเอามาวางไว้ข้างๆ gepard แล้วอีกอย่างคือพี่ blade เนี่ยเป็นธาตุลม ซึ่งตอนที่ผมลองลองเล่นมานะ มอนในหายนะมวลแมลงเนี่ยหลายตัวมักจะแพ้ลมกัน ผมก็เลยเอาตัวธาตุลมมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้แซมโปมาแทนได้ และแน่นอนครับตำแหน่งต่อไปคือ Kafka อันนี้คือตัวทำ damage หลักให้ผมเลย ควรมีอย่างยิ่งถ้าเกิดจะเล่น path ลบล้างอย่างน้อยก็ใน patch หนึ่งจุดสาม ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะมีตัวอะไรดีกว่า Kafka หรือเปล่าด้วยไง แล้วถ้าเกิดว่าใครมี Kafka ครับเราสามารถเอา Kafka เนี่ยเป็นตัวทำ damage DoT แค่ตัวเดียวลงในทีมก็ได้ ส่วนอีก สาม ตัวที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นตัว heal ตัวโล่อะไรแบบนี้แบบที่ผมทำได้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ สี่ ตัว heal ผมจะใช้ luocha เพราะว่า หนึ่ง เลยแกคือเป็นธาตุจิตภาพ ซึ่งบอสแมลงแล้วก็พวกมอนแมลงเนี่ยมันแพ้ทั้งจิตภาพและควอนตัมดังนั้นตรงนี้เนี่ยบางกรณีคือผมเอามาใช้ทำลายโล่ได้ แล้วก็ลบ buff effect พวกบอลผ่าน ulti ได้ด้วยอ่าเรื่องของตัวละครมันก็ประมาณนี้นะครับที่ผมเอามาลง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องพรกันบ้าง คือ path ลบล้างเนี่ยอย่างที่ทราบกันมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง damage DoT ดังนั้นเนี่ยพร สาม ดาวของ path ลบล้างที่เราต้องโฟกัสเลยเนี่ยคือพรที่จะให้เอฟเฟกต์ debuff ใส่ศัตรูที่ชื่อว่า suspicion อันนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage DoT แรงขึ้น ซึ่งพร สาม ดาวของ path ลบล้างที่มี debuff suspicion เนี่ยมันจะมี สอง พรด้วยกันก็คือ Funeral of Sensory Pursuivant กับ The Man in the Cover สอง อันนี้ถ้าเรามีโอกาสหาได้ช่วงต้นเกมนะครับรีบหาเลยจะดีมากกับการเล่นหลังจากนั้น ส่วนพรอื่นๆนะครับที่สามารถช่วยในเรื่องของการ combo พรของเทพดาราที่เขาเรียกว่า interplay เนี่ยอย่างเช่นพรล่าสังหารกับพรแพร่พันธุ์ถ้าเรามีโอกาสหาได้ก็หาด้วยครับเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยช่วยทำ damage DoT ได้ดีขึ้นอ่าทีนี้นอกจากพรลบล้างแล้วเนี่ยมันมีพรอะไรอีกบ้างที่น่าเก็บเข้ามาหรือว่าเราเล่นอยู่ แต่หาพรลบล้างไม่เจอเลยดันได้พรอันอื่นแทนนะครับมันก็จะมีพรที่เกี่ยวข้องกับพลังโจมตี หรือว่าพรความเร็วก็คือพรทำลายล้างกับพรล่าสังหารครับผม ซึ่งพรล่าสังหารเนี่ยมันก็มีข้อดีด้วยตรงที่ว่าเราสามารถเอาพรล่าสังหารเนี่ยมา combo กับพรลบล้างแล้วได้ interplay ของมันมาด้วย ดังนั้นตัวทำ damage DoT ตัวแปะ damage DoT เช่น Sampo เซอร์วาล Kafka ลูก้าก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้ก็คือพลังโจมตีกับความเร็ว ส่วน path แพร่พันธุ์เนี่ยจะเจาะจงบางตัวละครหน่อยนะครับว่าตัวไหนใช้แล้ว work มันก็จะมี blade ท่านชายแล้วก็ชิงชิวสามตัวนี้ที่ผมดูแล้วเนี่ยเหมาะกับ path แพร่พันธุ์คือ interplay ของ path แพร่พันธุ์ที่เอามาใช้ร่วมกับลบล้างเนี่ยคร่าวๆสั้นๆก็คือว่าตัวละครของเราถ้าโจมตีปกติใส่ฝ่ายตรงข้ามที่ติด damage DoT จาก path Resonance ลบล้าง ก็คือไอ้ขวามือตรงกลางอันเนี้ยครับถ้าโดน damage DoT จากไอ้ตรงเนี้ยแล้วตัวละครเราโจมตีปกติใส่ฝ่ายตรงข้ามไปเนี่ยมันจะทำการคือคล้ายๆ Kafka มันจะทำการระเบิด damage DoT ตัวนั้นเลย damage DoT ที่ระเบิดออกมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของที่ path Resonance ทำได้อ่าดังนั้น path แพร่พันธุ์เนี่ยดูแล้วมันจะไปเหมาะกับผู้ที่สามารถโจมตีปกติแบบตีหมู่ได้ มันก็มี สาม ตัวที่ผมบอกเลย แต่อันนี้เนี่ยเอาแค่เปิด interplay ก็พอนะครับอ่าพรสามพรจบไปแล้วพรแพร่พันธุ์พรที่เกี่ยวกับการ buff พลังโจมตี buff ความเร็ว คือพรทำลายล้างกับพรล่าสังหารเนอะทีนี้ ทีมเนี้ยอย่างที่ผมบอกคือทีมลบล้างมันมีจุดอ่อนเรื่องตายง่าย จุ๋มเหม่งทีเดียวแตก ดังนั้นพรที่เราอาจจะหาเพิ่มได้คือพรที่เกี่ยวกับการป้องกัน เช่น พรอนุรักษ์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไป match กับเจบบี้ที่เราเอาเข้าทีมมานะครับ ก็คือเวลากางโล่มันก็ได้โล่เพิ่มขึ้น หรือจะเอาพรความทรงจำหรือเฟื่องฟูมาก็ได้ ถ้าเอาพรความทรงจำมา มันก็จะไป match กับเจบบี้นิดนึง แต่ถ้าเอาเฟื่องฟูมา มันก็จะไป match กับของ luocha ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรา adapt เอาได้ว่าเราอยากได้แบบไหนกางโล่เพิ่มขึ้น หรือได้ defense เพิ่มขึ้นจากพรอนุรักษ์ หรือว่าจะเอาฮิวแรงขึ้น แชร์การฮิวด้วย ก็จะไป match กับ luocha ซึ่งตรงนี้ผมไม่ขอขยายความเยอะก็แล้วกัน เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ คือตอนนี้เราอยู่ใน patch หนึ่งจุดสาม เรามีท่านชายมาแล้ว เรามีเจ้าแม่มาแล้ว สอง ตัวนี้ถ้าเอาเข้ามาเล่นด้วยทุกอย่างง่ายเลย คราวนี้เราไปที่มิติระนาบกันบ้าง แล้วเดี๋ยวผมให้ดูวิธีเล่นคร่าวๆที่ผมเล่น มิติระนาบเนี่ยใน path ลบล้างเนี่ยพอเราเริ่มเกมมามันจะมีพื้นที่ สอง พื้นที่ถูกสุ่มลบออกไปนะครับสองพื้นที่ตรงนี้เขาจะเรียกว่าพื้นที่ว่างเปล่า เป้าหมายเนี่ยคือเราเอาตัวเองเข้าไปในพื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้แหละให้มากที่สุด ทุกๆ หนึ่ง พื้นที่ว่างเปล่าที่เราเข้าไปได้เนี่ยเราจะได้ buff damage ต่อเนื่องมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตรงมุมล่างซ้ายนี้นะครับเพียงแต่เราจะได้ buff damage เพิ่มขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราเคลียร์พื้นที่ว่างเปล่าที่เราเข้าไปในนั้นเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับเราควรจะสร้าง damage buff ตรงนี้เนี่ยสักประมาณเท่าไหร่ดี ตอนที่ผมเล่นเนี่ยสักประมาณ สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอแล้ว หรืออาจจะร้อยกว่าๆก็ได้ เพราะว่าไอ้ buff ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมทำได้เนี่ย ผมทำจนมันขึ้นมิติโกลาหลที่ระดับ ห้าถึงหก และซึ่งมันอาจจะยากไปสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ทีนี้การจะสร้างพื้นที่ว่างเปล่าแบบนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันมีวิธีเดียวคือการทอยลูกเต๋าหลังจากจบในแต่ละด่าน ซึ่งลูกเต๋าที่เอาไว้ใช้สร้างพื้นที่ว่างเปล่าพวกนี้เนี่ยครับหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมี สี่ แบบด้วยกัน เริ่มจาก สอง อันล่างก่อนนะครับ ลบล้างศูนย์กับลบล้างหลับไหล เพราะว่าเวลาเราเข้ามาในมิติระนาบช่วงแรกๆเนี่ยเรามักจะได้ลูกเต๋าสองประเภทนี้ มันจะช่วยลบพื้นที่ต่อสู้ทั้งหมดกับพื้นที่อีเวนต์ทั้งหมดกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่าหมดเลย ลูกเต๋าสองประเภทนี้ครับเราทอยได้แค่ครั้งเดียวพอจบละ ถ้าเกิดเราทอยได้ซ้ำเราก็แค่สุ่มใหม่ไปเอาอันอื่นแทนนะครับ เพราะว่าความจำเป็นของ สอง อันนี้ได้แค่ครั้งเดียวต่อมิติระนาบหนึ่งอันพอแล้ว ลูกเต๋าสองอันบนค่อนข้างดีกว่า สอง อันล่าง คือมันเป็นการลบพื้นที่รางวัลกับพื้นที่ต่อสู้ระดับสูง ลักษณะการทำงานคล้ายๆ สอง อันล่างครับผม ลบพื้นที่อีเวนต์กับลบพื้นที่ต่อสู้เนอะ อันนี้ลบพื้นที่รางวัลกับลบพื้นที่ระดับสูงทั้งหมดเลย สิ่งที่มันดีกว่า สอง อันล่างคือเราได้รางวัล เราได้พรอะไรพวกนี้ด้วยเป็นของแถม อันพวกนี้โอเค ถ้าเกิดเราได้ซ้ำอ่ะเราอาจจะเลือกใช้ลูกเต๋าพวกนี้ต่ออีกทีก็ได้ เพราะอย่างน้อยเราได้พรเราได้รางวัลอะไรพวกนี้ไง ซึ่งไอ้ลูกเต๋าสองประเภทนี้ลูกเต๋าสีม่วงอ่ะส่วนใหญ่ที่ผมลองเล่นเนี่ยเราไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจำเป็นต้องทอยหน้าเต๋าตัวนี้ออกมาใช้ก็ได้ครับผม เอาไว้ใช้ในกรณีที่ว่าเราเล่นไปตามปกติ แล้วพอถึงตอนที่ทอยเต๋าเราทอยเต๋าได้หน้าสีม่วงอันนี้ก็ค่อยใช้ก็ได้ครับผม ทีนี้พอเราเล่นไปได้สักพักเราอาจจะได้สักสี่ลูกเต๋าหรือสามลูกเต๋าและจากที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้สี่อันเนอะก่อนจะไปถึงห้องบอสเลยเนี่ยเราลองเช็คแผนที่ก่อน ถ้าเกิดว่าพื้นที่ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นพื้นที่ว่างเปล่า เราอาจจะเลือกใช้ลูกเต๋าแบบโกง สักหนึ่งอันหรือสองอันถ้ามีทอยหน้าสีทองออกมา ไอ้หน้าสีทองเนี่ยคือเมื่อเราเข้าพื้นที่ว่างเปล่าไปปุ๊บ ข้างในห้องพื้นที่ว่างเปล่านั้นน่ะจะถูกเปลี่ยนเป็นรางวัล ก็คือพอเข้าพื้นที่นี้ปุ๊บข้างในมันจะมีรางวัลนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าใช้ก่อนจะถึงห้องบอสสองจะดีที่สุด เพราะถ้าเกิดว่าเราไปใช้เอาตอนช่วงโค้งสุดท้ายช่วงมิติระนาบที่สามเนี่ยคือหนึ่งเลยแล้วต้องมาเสียเวลาทอยเพื่อสร้างพื้นที่ว่างเปล่าก่อนสองเลยคือเราไม่รู้อีกว่าสุ่มสร้างพื้นที่ว่างเปล่าแล้วได้ไหม ดังนั้นเนี่ยใช้ตอนที่มีโอกาสใน move ถัดไปแล้วกำลังจะเข้าพื้นที่ว่างเปล่าดีที่สุดครับ การเล่นในกระดานมิติระนาบมันก็ประมาณนี้ครับ คราวนี้เราก็มาที่เรื่องบอสบ้างบอสทั้งมิติระนาบที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามบอสระนาบที่หนึ่งเนี่ยคือทำให้บอสแมลงแพ้ธาตุอื่นเพิ่มเติมหนึ่งธาตุจากเดิมที่แพ้แค่จินตภาพกับควอนตัมถ้าอยากเล่นสไตล์ผมผมแนะนำว่าเลือกลมกับสายฟ้าสองอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีลมกับสายฟ้ามาให้เลือกทั้งคู่พร้อมกันเน้นเลือกให้บอสแพ้สายฟ้าเป็นหลักเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามี Kafka แบบที่ผมมีเนี่ยมันเข้าทางเลยเบรกเกาะบอสแมลงก็ได้ติด dot damage อีกแล้วก็ระเบิด dot damage ได้ด้วยซึ่งถ้าเลือกแบบนี้เนี่ยเลือกแพ้สายฟ้าแล้วเรามี Kafka มันทำให้เราเล่นง่ายเวลาสู้กับบอสมิติระนาบที่สองด้วยแต่ไอ้บอสระนาบที่สองนี่คือไม่ได้แพ้ทางธาตุเพิ่มเติมนะครับไม่ใช่นะครับไอ้บอสระนาบที่สองเนี่ยหมายถึงว่ามันมีบอสบางตัวที่แพ้สายฟ้าอยู่แล้วด้วยดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปหาตัวละครอะไรเพิ่มเติมมาเพื่อสู้กับบอสมิติระนาบที่สองโดยเฉพาะอะไรแบบนี้ไงใช้ Kafka ตัวเดิมไปได้เลยนั่นก็คือซาวาล็อกบอสตัวที่สองนี่คือเท่าที่ผมลองเล่นมานะครับถ้าเกิดเราเล่นจนคล่องๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสน debuff ตรงนี้ก็ได้ก็สามารถชนะบอสแมลงได้อยู่ดีเราสนแค่ว่าสู้กับตัวไหนชนะก่อนก็พอครับผมก็จะมีเนี่ยอย่างที่บอกคือซาวาล็อกตัวแรกละแพ้ทั้งลมเลยแล้วก็แพ้ทั้งสายฟ้าด้วยแต่สมมติบอสซาวาล็อกไม่มาให้เลือกตัวที่น่าเลือกรองลงมาต่อจากซาวาล็อกก็คือบอสเจบบี้อันนี้ทีม Kafka ก็โอเคยังพอสู้ได้อยู่แต่สมมติไม่มาทั้งคู่เลยซาวาล็อกก็ไม่มา gepard ก็ไม่มาแต่มีบอส Kafka มานะครับถ้าเกิดว่าเรามีฟูฉวนเนี่ยอันนี้โอเคเราเลือกได้เพราะว่าฟูฉวนเนี่ยสามารถรับ damage จากคนอื่นๆได้ไม่พอสามารถต้านสถานะสะกดจิตมนอะไรของ Kafka ได้ด้วยบอส Kafka ก็เลยจะง่ายไปเลยแต่ถ้า Kafka ก็ไม่มาอีกซาวาล็อกไม่มาเจบบี้ไม่มาบอสกวางมาอันนี้ผมจนปัญญาจะช่วยจริงๆขอโทษนะครับ <laughs> ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ผ่านเลย <laughs> อ่ะบอสมิติหนึ่งบอสมิติสองจบไปแล้วคราวนี้มาพูดถึงบอสแมลงบ้างถ้าเจอบอสแมลงทีม dot แบบผมสู้ยังไง wave หนึ่งเนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็ทำแบบผมได้เลยแปะพรเทพดาราก่อนจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมี ulti ของ Kafka ก็ให้ Kafka ระเบิด dot ไปเลยหรือถ้าไม่มีก็ใช้ skill E ปกติไปก็ได้แต่แนะนำว่าก่อนถึงห้องบอสอ่ะควรมี ulti เก็บเอาไว้ก่อนก็ดีที่มันจะเริ่มท้าทายจริงๆนะครับคือ wave ที่สองคือ wave สองเนี่ยมันมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาสองอย่างถ้าเทียบกับ wave หนึ่งคือมันมีแมลงที่ระเบิดตัวเองได้กับบอสเริ่มจุ๋มเหม่งเราได้ละเริ่ม wave ขึ้นมาเนี่ยครับรอบอสมันเรียกแมลงออกมาก่อนเสร็จแล้วค่อยใช้พรเทพดาราแล้วก็ถ้าเกิดมี ulti Kafka ก็จัดไปเลยครับคือไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหาละเราอาจจะโดนจุ้มเหม่งหรืออาจจะโดนระเบิดได้พยายามใช้ตัว damage หลักแล้วก็ damage รองซึ่งในที่นี้ของผมเป็น blade นะครับสองตัวนี้พยายามจัดการแมลงระเบิดให้ได้ก่อนถ้าจัดการไม่ได้หรือว่าจัดการใช้เวลานานเกินไปครับมี gepard กับ luocha เราเอา luocha เนี่ยโจมตีจินตภาพใส่แมลงระเบิด ulti B ใช้ไปเลย ตีธรรมดาก็เน้นตีตรงนี้ไปเลย ใช้ Kafka ระเบิด dot ไปด้วย ถ้าจัดการแมลงระเบิดไม่ได้เนี่ยให้ gepard ช่วยแช่แข็งซื้อเวลาไว้ได้ครับ ส่วนบอสแมลงเนี่ยให้รอดูจังหวะดีๆ อันนี้ผมลืมบอกไป ulti ของ gepard เนี่ยเก็บเอาไว้ รอกลาง ตอนที่บอสแมลงกำลังจะจุ้มเหม่งใส่เรา เราจะใช้โล่ gepard แค่เฉพาะตอนที่กำลังจะโดนจุ้มเหม่งเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินจริงๆเนี่ยกลางไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเนี่ย damage ที่เข้าเนี่ยมันไปโดนโล่แทน ทีมเราจะได้ไม่ตาย ถ้าให้ดีนะครับก่อนที่จะถึงบอสแมลงเนี่ยหาพรที่เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันหรือโล่ไว้ด้วยก็ดี เช่นพรอนุรักษ์ที่เพิ่มปริมาณโล่เพิ่ม defense พรทำลายล้างสามดาวอันนี้ที่มันช่วยแชร์ damage ให้กับเพื่อนในทีม แล้วถ้าเสริมพลังพรอันนี้ด้วยเนี่ยคือมันลด damage ลงด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยคือปัญหาหมดไปแน่นอนครับถ้าเกิดมีฟูฉวน เพราะว่าหนึ่งแมลงถ้ามันระเบิดใส่เรา เราจะไม่ติดสถานะอะไรทั้งนั้น ส่วนบอสแมลงถ้ามันจุ้มเหม่งใส่เราแล้วฟูฉวนเนี่ยมันจะ regen เลือดตัวเองกลับมา ถ้ามีพรสามดาวของเฟื่องฟูที่มันแชร์การ heal ได้ด้วยเนี่ยเวลาฟูฉวน regen เลือดมัน heal เต็มทั้งทีมเลย ตรงนี้ก็จะทุ่นแรงไปได้เยอะครับถ้ามีฟูฉวน แล้วไม่ใช่แค่ทุ่นแรงเฉพาะ wave นี้นะครับ wave สามก็หมดปัญหาเหมือนกัน พูดถึง wave สามกันบ้าง wave สามเนี่ยเหมือนกับ wave สองต่างกันตรงที่บอสแมลงมีสองตัว หมายความว่าเวลาโดนจุ้มเหม่งทีเนี่ยโดนสองรอบเลย ตรงนี้ถ้าคนไม่มีฟูฉวนเนี่ยเป็นปัญหานิดนึง ถ้าเกิดใช้ gepard แบบผมนะ ผมใช้วิธีนี้ครับ ผมเล่นสองแผนเลย แผนที่หนึ่งเนี่ยแช่แข็งบอส แผนที่สองเนี่ยหาพรเฟื่องฟู มาว่ากันที่แผนแรกก่อน ผมหาพรความทรงจำที่ช่วยแช่แข็งมอน gepard เนี่ยมันแช่แข็งมอนผ่าน skill ต่อสู้ได้อยู่แล้ว แต่บอสเนี่ยครับมันน่าจะมีภูมิต้านทานการแช่แข็งอยู่ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสหาพรความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับการแช่แข็งหรือลดภูมิคุ้มกันได้เนี่ย ผมแนะนำว่าเก็บติดมือไว้ด้วยครับผม อย่างเช่นพรที่ชื่อ Innocent นะครับ อันนี้ถ้าเสริมพลังได้ก็โอเคเลย จะดีมาก หรือพร Reticent โหอันนี้พอตีหกครั้งมอนติดแช่แข็งเลย คืออะไรก็ตามครับที่เกี่ยวกับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดแช่แข็ง ถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บมาด้วย มันเอาไปใช้เกื้อหนุนกับ skill ต่อสู้ของ gepard ได้ บางอย่างคือไม่ต้อง gepard แต่เป็นใครก็ได้ก็ด้วย ซึ่งแผนแรกเนี่ยมันมักจะ fail ดังนั้นอันนี้เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ <laughs> บอกเผื่อไว้ อ่ะไปแผนที่สอง แผนพรเฟื่องฟู ของผมเนี่ยใช้พรเฟื่องฟูสามดาวอันหนึ่งที่มันเป็นการแชร์การฮิวกัน ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่โดนจุ้มเหม่งสองครั้งนะครับ โล่ gepard เนี่ยกลางตอนจุ้มเหม่งแรก แล้วโล่ gepard เนี่ยมันจะช่วยรับ damage แทนทั้งหมดก่อนของอันแรก แต่อันที่สองเนี่ยมันเข้าเนื้อเราเต็มๆ ซึ่งไอโดนเต็มๆเนี่ยครับเกือบตาย ดังนั้นเนี่ยพอโดนจุ้มเหม่งรอบที่สองไปเรียบร้อยนะครับรีบทำยังไงก็ได้ที่เป็นการ regen เลือดเลย ซึ่งในตรงนี้เนี่ย luocha คือตัวเลือกที่ดีที่สุด พยายามทำให้พรสวรรค์ของ luocha เนี่ยทำงานตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนที่บอสกำลังจะจุ้มเหม่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพรสวรรค์ luocha ทำงานอยู่เนี่ย แล้วเวลาโจมตีไปไม่ว่าจะใครโจมตีก็ตามหลังจากนั้นนะครับ มันจะเป็นการฮิวตัวเองเนอะ แล้วพรสามดาวของเฟื่องฟูอ่ะมันก็จะมีผลกับตรงนี้ด้วย ก็เป็นฮิวทั้งทีมไปเลย ใช้เทคนิคแบบนี้แล้วจะเอาชนะ wave สามของบอสแมลงได้ครับผม จบแล้วอันนี้ โอเค ก็เรื่องที่ผมอยากจะแชร์เกี่ยวกับการเอาชนะบอสแมลง Simulate Universe ความยากระดับ ห้า ด้วย path ลบล้างนะครับ ไม่มีอะไรอยากจะแชร์เพิ่มแล้ว ถ้าใครอยากจะแชร์เพิ่มอยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเท่านี้ละ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ